นี้นะครับเราจะประเดิมด้วยแนวทางที่ตลาดหนังไทยจะบุกตลาดหนังที่จีนครับซึ่งถือว่าเป็นตลาดหนังที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้อย่างไร วันนี้เรามีรายงานพิเศษส่งตรงมาจากปักกิ่งครับ
การนำหนังไทยข้ามกำแพงเมืองจีนไม่ใช่เรื่องของภาคเอกชนเพียงอย่างเดียวเหมือนเช่นที่ผ่านมาแล้วนะคะที่ค่ายหนังมักจะหอบหนังรวมถึงสื่อบันเทิงอื่นๆโดยเฉพาะละครไปเร่ขายเองในแดนมังกรแต่วีรศักดิ์โคสุรัตน์เลขาธิการสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติให้สัมภาษณ์กับนายเอนเตอร์เทนระหว่างร่วมงานเทศกาลหนังไทยณกรุงปักกิ่งว่ารัฐบาลไทยและจีนกำลังให้ความสนใจอุตสาหกรรมบันเทิงทางสมาพันธ์จึงเร่งหาหนทางเสนอรัฐบาลเพื่อนำหนังไทยทะลวงกำแพงเมืองจีนสู่ตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดนะคะก็คือการเจรจาลงนามสนธิสัญญายื่นข้อเสนอให้จีนมีสิทธิพิเศษในการใช้เงินกองทุนภาพยนตร์ของไทยในการสร้างหนังร่วมทุนซึ่งจะเป็นใบเบิกทางให้หนังไทยลุยตลาดแดนมังกรได้ง่ายขึ้นค่ะ
เวลาเซ็นของแบบนี้มันจะต้องนำมาสู่การบอกว่าถ้าได้เซ็นแล้วเนี่ย แล้วผู้เซ็นกับเราเนี่ยเขาได้อะไร ไอ้เรื่องเราอยากได้อะไรกับเขาเนี่ยเรารู้ เราอยากจะข้ามกำแพงเมืองจีนเขาบอกว่าประเทศไทยไม่มีโควต้าเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเอาโควต้ามาแลกโควต้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อของเธอเนี่ยรับหนังนอกมาปีที่แล้วสองร้อยยี่สิบสองเรื่อง แล้วแล้วฉันก็เข้าได้อยู่แล้วแล้วเธอจะอยู่ดีจะมาเจาะกำแพงเมืองจีนเนี่ยได้ไงเอ่อไหนเธอมีอะไรมาแลกเหรอ อ่าเราก็ต้องไปค้นละครับว่าถ้างั้นเราจะสร้างกองทุนไหมจริงๆกองทุนอ่า ภาพยนตร์เนี่ยมันมีอยู่แต่เป็นกองทุนที่ถุงเล็กๆมีเงินนิดเดียวคำถามก็คือเราใส่เราใส่เงินเข้าไปในนั้นเพื่อจะบอกว่าถ้าหนังจีนเข้ามาสร้างในประเทศไทยหรือมาร่วมกับผู้กำกับ นักผู้สร้างของประเทศไทย แล้วเอาสิ่งที่เรียกว่า positive element คือสิ่งที่มันเป็นภาพบวกๆของไทยอย่างนี้มันก็ก่อให้เกิดประโยชน์
สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติยังแนะนำผู้ประกอบการหนังไทยว่าอย่ามุ่งเน้นการหอบหนังไทยไปขายเพียงอย่างเดียวแต่ควรเร่งศึกษาความเป็นไปได้เรื่องการทำงานร่วมกันเพราะจีนสนใจทักษะความรู้ความสามารถของคนในอุตสาหกรรมหนังไทยขณะเดียวกันจีนก็มีเงินลงทุนมหาศาลซึ่งสามารถเกื้อกูลกันได้เป็นอย่างดีค่ะ
ขายหนังนี่ก็ต้องอยากขายแน่นอนแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือมาชวนกันกับเขาในการที่เอาผู้กำกับเขาผู้กำกับเรามาทำงานด้วยกันไหม เอานักสร้างเขากับนักสร้างเรามาทำงานด้วยกันไหมไม่จำเป็นจะต้องมาถ่ายเฉพาะในไทยอย่างเดียวก็ได้ไปถ่ายที่อื่นไปด้วยกันเพราะว่ากองถ่ายของเขาใหญ่ เขามีพลังมหาศาลหลายที่เนี่ยเราไปมันอาจจะไม่ไหวเพราะนั้นเราเราไปกับม้าตัวใหญ่เนี่ยขี่โดยสารไปกับม้าตัวใหญ่มันก็ไปได้ดีสิ่งที่ ถ้าถามว่าแล้วงั้นจีนอยากจะได้อะไรจากไทยจีนอยากจะได้อย่างน้อยสองอย่างในเรื่องอุตสาหกรรมภาพยนตร์หนึ่งเขาบอกว่าวิธีการวางมุมกล้องนั้นเนี่ยเขายังต้องเรียนรู้อีกเยอะ วิธีการผูกเรื่องก็เป็นเรื่องที่เขาอยากจะเรียนรู้อีกมาก
หากภาคเอกชนแข่งขันพร้อมเดินหน้าพัฒนาฝีมือและเร่งศึกษาความเป็นไปได้ในการทำงานหนังร่วมกับจีนและภาครัฐให้ความสนใจสนับสนุนอุตสาหกรรมหนังไทยอย่างเต็มที่ก็จะทำให้อุตสาหกรรมหนังไทยสร้างเม็ดเงินได้มหาศาลนำรายได้เข้าประเทศไม่แพ้อุตสาหกรรมและภาคธุรกิจอื่นๆเลยละค่ะ
โอ้ถ้าเกิดหนังไทยสามารถบุกไปที่ตลาดหนังที่จีนได้ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าต้นทุนเงินที่นั่นเยอะมากๆเลยครับคุณผู้ชม ต่อไปนะ